ก็กลายเป็นอาชีพหนึ่งอาชีพร้านค้าสองอาชีพเต็นท์ขายรถยนต์สามอาชีพอู่สี่อาชีพหมู ทำสามสี่อาชีพเนี้ยครับ ก็คิดว่าอายุสี่สิบปีนี่ผมจะรวย ยิ่งทำยิ่งโตยิ่งโตยิ่งขยายยิ่งมีอาคารยิ่งมีโรงเรือนนะครับก็ยิ่งขยายไปเรื่อย ผลสุดท้ายวันเวลาผ่านไปเอ้าสรุป ว่า สมชายเอ้ย ชีวิตที่ลองผิดลองถูกกันดีนะถ้าลองถูก ผมผมไม่มีประสบการณ์อะไรเลยเพื่อนชวนไปลองนะครับแต่โชคดีที่ลองถูก วันเวลาผ่านไปบ้านเมืองเปลี่ยนร้านค้าก็เต็มหมด อู่ก็เต็มหมดเต็นท์ขายรถยนต์ก็เต็มหมดจากพัทลุงจากสองเต็นท์กลายเป็นยี่สิบเต็นท์ของเพื่อนก็นะครับของผมเต็นท์เดียว แล้วหลังจากนั้นเมื่อก่อนขายได้เดือนหนึ่งหกคันพอตอนหลังหกเดือนขายได้หนึ่งคัน ลูกน้องในอู่เห็นเราซ่อมรถได้ดีมันก็เอาไปมันก็ไปเปิดอู่เองลูกค้าก็แย่งกัน ร้านค้าของคุณนงเยาก็เริ่มมีตลาดนัดทุกวันเริ่มมีแม็กโลตัสเปิดบิ๊กซีเปิดเซเว่นเปิดเมื่อก่อนคนไปซื้อบ้านเราตอนนี้คนที่ซื้อก็อยู่แถวบ้านเราแต่เขาไปซื้อที่แมคโครโลตัสบิ๊กซีกาฟูเซเว่น และก็ไปซื้อในตลาดนัดคุณนงเยาน่าสงสารนั่งมีวีแมงวัน หยิบหมูจะใส่ห่อจะใส่ถุงให้เขา คนฝั่งตรงข้ามที่กำลังไปโลตัสมันบอกว่าเฮ้ยไปโลตัสกันดีกว่าหมูมันตั้งเลยแล้วมันก็ขึ้นรถไปโลตัส เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับเต็นท์ผมก็เจ๊งอู่ผมก็เจ๊งฟาร์มหมูก็เจ๊งปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดหมูเหลือโลละยี่สิบห้าบาทให้ไกลฟรีก็ไม่เอาผมขาดทุนเป็นล้านที่บ้านขายไม่ได้รถขายไม่ได้อู่ไม่มี คนมาซ่อม อะไรเกิดขึ้น นะครับ จากความฝันและความสำเร็จของชีวิตสมชายก็พังทลายลงปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด แล้วหลังจากนั้น เจ้าหนี้ก็ทะลักถล่มเข้ามาเพราะเงินของตัวเองที่มีอยู่ สามสี่ ล้านก็ไปอยู่ในอาคารโรงเรือนหมดแล้วพวกเราดูต้าเต็นท์ต้าอู่เป็นแบบนี้ก็น่าจะไม่ดีเท่าไหร่แล้ว นะครับหลังจากนั้นก็นี่คืออาชีพของผมหลังจากนั้นผมก็เจ๊งนะครับหมูเนี่ยครับอยู่ในคอก สองสามร้อยตัวพวกเราดูจะให้ฟรีๆเขาก็ไม่เอานะก็บอกว่าขี้คลานทำเหม็นนะ แล้วโทรให้เขามาจับไอ้คนจับหมูนี่มาจับตอนที่หมูเล็กๆมันบอกว่าเล็กเกินไป พี่เลี้ยงไอ้ใหญ่เดี๋ยวผมมาจับให้พอมารอบหลังมันบอกว่าโตเกินไป หลังจากนั้นหมูอยู่ในคอกผมต้องไปขอร้องเพื่อนไอ้มาเอาหมูของผมไปครับผมลงทุนไปล้านกว่าบาทเพื่อนให้สามแสนเอาไปตั้งหมูตั้งแม่หมูตั้งพ่อหมูตั้งก๊อกน้ำตั้งหลังคาเอาไปหมดเลยผมได้สามแสนบาท เอาสรุปว่าหมดเนื้อหมดตัวครับ เหลือแต่หนี้สองล้านสองแสนบาท จะทำแอมเวย์เมียเขาบอกว่าให้ขายสวน พอขายสวนไม่ได้สุดท้าย งานอื่นที่สามารถทำได้ไม่มีแล้ว ก็เลยต้องมีแอมเวย์งานเดียวหลังจากนั้นครับ เจ๊งเนี่ยอยู่แบบนี้พวกเราดูเท่าแก่ เนี่ยคือสมชายคนนี้คือสมชายคนนั้น นี่ตอนอายุสามสิบเจ็ดปีครับ เมียขู่ให้ทำลูกชิ้น ขูดมะพร้าวทอดขนมกล้วยแขกขาย มันไม่รู้ว่าเราเป็นหนี้เท่าไหร่ เสียบลูกชิ้นผมนั่งนึกว่าเสียบลูกชิ้นได้อันละบาทกูติดหนี้สองล้านสามชาติได้มึงกว่าจะหลุด <laughs> หลังจากนั้นครับ โอกาสสุดท้ายของชีวิตของชีวิตนักสู้ผมไม่รู้จะทำอะไรและผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำ แอมเวย์ได้สำเร็จขนาดนี้นะ ผมมีแต่ความฝันกับความขยันผมเป็นคนขยัน ผมไปฟังคนแอมเวย์ก็พูดก็บอกว่าขยันถูกที่ สี่ห้าปีก็รวยได้ ถ้าขยันผิดที่ยี่สิบปีก็จน โชคดีครับ เนี่ยครับผมออกไปทำงานพื้นฐานออกไปแนะนำผลิตภัณฑ์ออกไปคุยเรื่องราวของธุรกิจแอมเวย์ออกไปคุยกับผู้คนและสมัยสิบปีที่แล้วนะครับผมฟังฤทธิ์กับเจ ฤทธิ์กับเจเขาบอกว่าเมื่อผมแนะนำผลิตภัณฑ์ให้กับผู้คนมีผู้คนที่สนใจของธุรกิจผม เขาออกไปทำตามแนวคิดของฤทธิ์เดวอแล้วก็เจเวนเดล ออกไปทำ ออกไปสาธิตนี่คือภาพของสมชายเมื่อสมัยก่อนครับนี่คือผู้สปอนเซอร์อาจารย์อุบลอาจารย์บุญทรงเกตแก่นเอาตบมือให้อาจารย์อุบลอาจารย์บุญทรงหน่อยครับ แกบอกผมตั้งแต่ตอนที่ผมเริ่มทำธุรเริ่มทำธุรกิจทำเต็นท์รถเต็นท์อู่รถเนี่ยครับแกบอกว่าเออสมชายขยันแบบนี้ถ้าสมชายทำไมสมชายรวยสมชายเป็นมงกุฎทูตสมชายประสบความสำเร็จสมชายเป็นมงกุฎทูตผมบอกว่าเอออาจารย์อาจารย์ไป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  ตอนนั้นผมไม่สนใจเลยนะผมไม่สนใจผมคิดว่าเป็นไปไม่ได้นะครับนี่คือวันที่ผมเริ่มทำธุรกิจแอมเวย์ครับแฝนจตุคามรามเทพนุ่งกางเกงยีน เดินออกไปหาผู้คนออกไปสาธิตสินค้าออกไปเขียนแผน งานพื้นฐานของแอมเวย์ ก็คือสาธิตสินค้าเขียนแผน ลงไปคุยกับผู้คน เหมือนกับอสมเลย แต่ไม่ได้ไปคุยเรื่องลูกน้ำยุงลายผมไปคุยเรื่องแอมเวย์ดีอย่างไร แล้วก็ไปขัดรถไปเช็ดรถให้ชาวบ้านเพื่อนสงสารเพื่อนช่วยซื้อเพื่อนขอร้องให้เลิกหลายคนมากด้วยความรักปรารถนาดี วันนี้พวกเราต้องเข้าใจนะครับวันนี้ความปรารถนาดีที่เขาไม่เข้าใจคือการทำลายที่แท้จริง ใช้รถเครื่องคันนี้ครับทำธุรกิจแอมเวย์ จากรถเครื่องพอเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็มาเป็นรถคันนี้ แล้วหลังจากนั้นก็เป็นแพลตินัม นะครับนี่พวกเราดูวันที่ผมเป็นแพลตินัม เป็นภาพที่ผมมองตอนนี้แล้วจ่าพุทโธนะเห็นดูกูจัง เสื้อสูทคุณองเยาซื้อให้มันเพิ่งบอกทีหลังมันมันมันมาบอกทีหลังว่ามันซื้อมาสี่ร้อยห้าสิบ สายเอวเนี่ยคือเส้นละ สองร้อยกางเกงก็มือสองรองเท้าก็มือสองแต่สูทนี่ผมขอใส่สีเหลืองเหมือนคุณณัฐวัฒน์เฉลยจิตนะตอนนั้นนะ นี่ผมเป็นเข็มทองพวกเราดูผมทำเดือนแรกผมได้หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทเดือนที่สองได้สามร้อยห้าสิบเดือนที่สามได้แปดร้อยกว่าบาทเดือนที่สี่ได้ สองพัน กว่าบาทแล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆพอผ่านไปหนึ่งปีครับปีที่สองผมก็ได้รายได้จาก แอมเวย์ ในปีที่สองต้นปีนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน พอปลายปีที่สองนี่ สองหมื่นห้าพัน พอปีที่สามนี่ผมได้ ห้าหมื่น ครับ เฮ้ยแล้วก็เป็นแพลตินัมมารับเข็ม เดินไปซื้อขนมเดินเดินไปซื้อของเดินไปซื้อของหน้าหน้าช็อปแอมเวย์สาขาที่แอมเวย์เก่าเนี่ยครับ พอซื้อเสร็จก็ทอนมาสิบบาท พอได้เงินทอนมาสิบบาทปั๊บมาใส่กระเป๋าพอใส่ปั๊บมันหล่นเก้งเลย นึกว่าใส่กระเป๋าผิดนะก็หยิบมาใส่ใหม่หล่นอีก พอล้วงอีกทีนึงกระเป๋าพุก นี่คือชีวิตสมชายนะครับตอนนั้นที่เป็นนักธุรกิจผมใช้เวลาสามปีเป็นแพลตินัม ปีที่สี่เป็นระดับทับทิม มีได้เดือนละแปดหมื่นปีที่ห้าเป็นมรกตแล้วก็เป็นมรกตสองผู้สถาปนาเป็นไพลินไพลินสองผู้สถาปนาผมควาดรวดสี่ตำแหน่งรวดเลยนะครับสมัยนั้นรวมรายได้ทั้งหมดในปีที่ห้าผม ได้เงินทั้งหมดหนึ่งล้านแปดแสนบาท ปีที่ห้า หลุดหนี้ นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ชีวิตเริ่มดีขึ้น ชีวิตเริ่มดีขึ้นเพราะว่าปีที่ห้าผมเป็นมรกตผมปลดหนี้ได้หลังจากนั้นชีวิตก็ดีขึ้นปีที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้าผมก็ดำรงนักธุรกิจระดับเพชรมรกตสองผู้สถาปนาปีที่สิบผมเพชร แล้วก็เออปีที่เก้าเป็นเพชรปีที่สิบเป็นเพชรสองผู้สถาปนาปีที่สิบเอ็ดเป็นนักธุรกิจแอมเวย์ระดับเพชรบริหาร แล้วก็ชีวิตกลับ พลิกชีวิตนะครับก็เรียกว่าเปลี่ยนวิถีชีวิต จากที่ผมขี่รถคันร้ายๆขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ขี่รถกระบะร้ายๆแล้วก็อะอะไรนะ <laughs> แล้วก็ได้มาซื้อรถแบบนี้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้น ผมมี ปีนี้นะครับหลังจากผมปลดหนี้ปลดสินแล้วนะครับรถนี่มีรถคันละล้านกว่าบาทนี่มีสี่คัน แล้วก็มีบ้านสองหลัง เห็นไหมคนทำ แอมเวย์ตอนแรกจะขายบ้านพอตอนหลังได้ซื้อบ้านเป็นวันเล่นไง และตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้ ตอนนี้ฝันใหม่เพราะผมคิดว่าผมคนหนึ่งที่จะต้องเป็นมงกุฎทูตบ้านนอกให้ได้ เป็นมงกุฎทูตบ้านนอกให้ได้แล้ววันนี้มีเซอร์ไพรส์น้องสายนี่คือบ้านปัจจุบันนะครับบ้านปัจจุบันเพิ่งสร้างเสร็จแล้วก็ขึ้นอยู่มาไม่ไม่กี่วันนี้เอง นะครับเพิ่งสร้างเสร็จแต่ตอนนี้ผมมีบ้านในฝันผมมีจินตนาการของผมว่าเมื่อเมื่อผมอยู่ในธุรกิจแอมเวย์ผมสามารถที่จะฝันเอาอะไรก็ได้ผมจะฝันใหญ่เท่าไหร่ก็ได้เพราะที่นี่ไม่มีเพดานของรายได้ที่นี่มีฝันที่ให้ให้ความฝันของคนเป็นจริงไม่มีขีดจำกัดของรายได้น้องชายเดี๋ยวพี่จะเซอร์ไพรส์พี่จะพาไปดูบ้านน้องมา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  โอเค พาน้องชายไปดูบ้านหลังใหม่ ซึ่งเป็นบ้านในอนาคต หลังจากเป็นมงกุฎทูตมาน้องชเวงจะสร้างบ้านแบบนี้ อยู่กลางเมือง ในพัทลุง นะครับเดี๋ยวเรามาดูบ้านในฝันของผมซึ่งวันนี้อาจจะไม่เจนไม่ใช่ความจริงแต่มันเป็นความฝันที่ชัดเจนเพราะธุรกิจนี้ให้รายได้ไม่มีขีดจำกัดเอาพวกเราดูบ้านผมในอนาคต <laughs> แล้วก็รถกันหรู หลังจากเป็นมงกุฎทูตแล้วต้องมีรถกันหรู ไปน้องสายนี่คือความฝัน <laughs> ไปดูชีวิตจริงกันต่อ <laughs> นะครับ วันนี้ เรื่องของธุรกิจแอมเวย์นะครับเป็นเรื่องของงานที่ตอบสนองความฝันของมนุษย์ ตอนนี้คุณนงเยาว์แฟนผมเขาก็บอกว่าพี่ แอมเวย์เนี่ยเพิ่มเงินก็มาจังเลยนะ เดี๋ยวหลังจากนี้ถ้ารวยแบบนี้พี่ น้องชอบรถอ่ะ พี่ถ้าเป็นแบบนี้ซื้อรถไอ้น้องปีละคันเลย ว่าไม่ท่องปีละคันน้องซื้อมาขี่เลยหมดมันซื้อคันใหม่เลย <laughs> เอารวยเวอร์รวยเวอร์กระเป๋าชอบลูกละแสน ไปเมืองนอกจะอยากอยากได้กระเป๋าลูกละแสนวะเดี๋ยวลูกแต่งงานเสร็จ หลังจากนี้เอารถกันไหนไปเที่ยว ลูกแต่งงานเสร็จกระเป๋าจะจะพายลูกละแสนก็พาย ผมจะซื้อให้ลูกหนึ่งแสนพายข้างหน้า ยี่ห้อโคน ข้างหลังยี่ห้อหลุย คือพายมันรอบข้างเลย <laughs> คนจะได้รู้ว่าเฮ้ย พี่ทรายเนี่ยได้ข่าวว่าแกรวยทำไมแกบ้าแล้ว ไม่ได้บ้าไม่ได้บ้ารวย พวกเราอยากรวยไหม อยากรวยพวกเราต้องตั้งหน้าตั้งตาไปศึกษาแอมเวย์ชัดเจนอย่าปฏิเสธ อย่ามัวแต่ชอบทำเรื่องที่ชอบเพราะเรื่องที่ชอบบางทีอาจจะให้ชีวิตที่ไม่ใช่ เกิดมาเป็นคนทั้งที มันจะต้องเป็นพระยาอินทรีบินอยู่หน้าผาให้ได้ อย่ามัวแต่เป็นนกกระจอกอยู่ซอกหลังคาชาวบ้าน ออกมา ไอ้เป็นพระยาอินทรี นะครับถ้าเป็นนกกระจอกกลัวเขาไล่ออกกลัวเขาไล่ แล้วก็ชีวิตจะต้องอยู่ที่ต่ำกินเศษอาหารที่เขาให้พร้อมที่จะตกใจตลอดเวลาเขาจะไล่ออก ไม่เป็นแบบนั้น ไม่เอาแล้วชีวิตแบบนี้ หลายคนก็มีความรู้สึกว่าเอ้ย ฟังพี่สมชายแล้วดีนะ แกพูดด่าคน วันนี้ผมไม่ใช่ด่า ถึงใครจะว่าผมด่า ผมก็มีความรู้สึกว่าอยากให้คุณรู้ว่า แอมเวย์ ดีครับ เพราะว่าตอนนี้ชีวิตผม ถ้าหุ้มคนไปทำ แอมเวย์ ได้ผมจะอุ้มเขาไปทำ เพราะว่างานนี้มันดีที่สุดหลังจากสำเร็จแล้วมันได้เงินได้เวลาได้สุขภาพได้ท่องเที่ยวได้บ้านสวยได้รถงามได้ความมั่นคงได้หมดหนี้หมดสินได้มรดกให้ลูกและก็ได้รับอิสรภาพ หลังจากนี้จะไม่ต้องลำบากเสียสักที จะได้นอนดึกตื่นสายมีเงินใช้เดือนละแสนใช้ของดีขี่รถสวยแต่งตัวสวยเที่ยวเมืองนอก ชอบไหมชอบไหม โอเคชอบกันทั้งนั้นแหละเรื่องเงิน กลับไปศึกษา แอมเวย์ ให้ดีนะครับแล้วก็หลังจากนี้ลงมือทำเพราะว่าชีวิตผมแปรผันแล้วก็เปลี่ยนไปวันนี้นะครับพวกเราที่อยู่ณที่นี่ทุกคนฝันอยากจะให้ชีวิตประสบความสำเร็จกันทั้งสิ้นแต่เครื่องมือวันนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์ชีวิตครั้งนี้นะครับเป็นนาทีทองของชีวิตที่ทุกคนได้มานั่งที่นี่พวกเรารู้ไหมครับเขาเคาะกะละมังหน้าวัดว่านาทีทอง ให้คนไปซื้อกะละมัง นาทีทองครับงานจะเลิกแล้วทอดกฐินจะเลิกแล้วคลึมคลึมคลึมนาทีทองขายโคม แต่วันนี้นาทีทองของพวกเราคือได้มาเจอสมชายพูดเรื่องราวของธุรกิจแอมเวย์จากชีวิตที่ล่มสลายแล้วก็กลายมาเป็น เศรษฐี เอา สรุปได้ว่า คืนนี้